แวะมายามร้านค้าใหม่ของ สายันวันรุ่งครับ ตอนนี้ ผู้ที่กำลัง ขายน้ำหวานอยู่นี่ คือครูยักษ์ครับผม โอ้ ครูยักษ์
ครับ
ขาย ถ้วยจักบาทครับ
10 บาทครับ
ถ้วย10 บาท
10 บาท
มันจะมาถือแท้
ต้องขายเธอ10 บาท
ขายผู้ใด ฮะ
ฮะ
ขายผู้ใดตัวนี้
ขายให้ขึ้นละ
ผู้ใดล่ะบอกผมได้เพียงล่ะ
เออ สาว
ใครสาวๆพี่น้องใครสาวๆ พี่น้องคุณนาคุณตานะครับน้อง น้ำตาล น้องน้ำตาล ส่วนนี้กะโดนๆเห็นเพิ่นทีนึงครับ ถ้าไปอยากเห็นเพิ่นดูต้องไปทางเดียวของอาจารย์คุ้มนะพี่น้อง <laughs> อันนี้เขา นางเอก ล้านวิว อันนั้นกับพระเอกล้านวิวกันนั่นน่ะ เอียงขึ้นเหน็บถุง
จะทายอยู่ใส่
พกปืนพร้อมบ่
จะทายอยู่ใส่
ร้านค้าของร้านค้าไม้ของสายันครับพี่น้องครับมีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง
อาจารย์
มีขายทุกสิ่งทุกอย่าง
เราลงเรียวอ่ะ
เล่น TikTok
ตอนนี้แม่ค้านี่คือน้องน้ำตาล อันนี้ ลูกค้า มื้อนี้น้องม้วนสิเลี้ยง
อาจารย์คมสิเลี้ยง
อาจารย์คมสิเลี้ยง
อาจารย์คมสิเลี้ยงอันน้ำแข็งใสมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเลย
อาจารย์คมสิเลี้ยงน้ำแข็งใสเด้อมื้อนี้นะ
เอา โอ้ยไออันถ้วยละ10 บาทนะยักษ์ มึงเฮ็ดให้เขากินผู้ละ30ถ้วยเลย
เอาอีกคนนึง
เอากินปะ <laughs> เอาชิมเอาตอนนี้ก็ เสิร์ฟนะครับ
อ๋ออันบ้านเรา
ดูว่า ครูยักษ์เขาจะเสิร์ฟใครก่อนนะครับ ระหว่างสองสาวนะครับเขาจะเอาให้ใครก่อน โอ้แสดงว่าหัวใจไปหาน้ำตาลตัวนี้ไหม ว่าได้มาอยู่กับน้องมุนเลย
หัวใจไปอยู่กับน้องมันเลย
<laughs>
อ๋อ
เอาตัวครับ
สิว่าเป็นเบาหวานมั้ง
เอาไหมผมกินน้ำเนี้ยเห็นว่ากันเลย
จานที่ไหน
ฮะ มีหมอนสแกนป่ะ
มีครับ
บู
ปฏิเสธเลย ป้า
โทรว่าไรวะ คำว่าโทรนี่พี่น้องก็คือโทรคือเส้นครับสมัยก่อน ก็เจ้าสิว่าโทร บ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อบ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อแล้วบ่ต้องใส่ลูกเดือย
ลูกเรือใส่พวกนี้
ไอ้ยังขาวๆนะ
มุกก็บ่มีสนาย
แม่ลูกเลย
มีลูกเดือย
ใส่ค่ะวันนี้
มี อันนี้นะครับ ขอบคุณน้องมนต์หลายๆคนเอาอัน
แก้วปลาบำ
แก้วปลาบั่มนะครับ ของขึ้นซื้อ เมืองซ้ำเหนือครับพี่น้องครับแก้วปลาบั่มเมืองซ้ำเหนือนะครับ อันนี้แม่เฮ็ดเอง แม่เฮ็ดเอง แม่เป็นคนเฮ็ดเอง แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีตาเด้อพี่น้องเด้อ บอกเพิ่นอยู่ว่าไปใส่ตาแก้วปลาบั่มตาสาวมลดี เพิ่นขี่ที่เฮ็ดสติกเกอร์ติดพี่น้อง
เอากระถ่ายอาจารย์คมแล้วออกเงินเนาะเนี่ยกะ
เดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้ มีกระดาษว่ามีกาวรักเทปมันยังเอาปากกามาพร้อม
โอ้ย
มื้อนี้ครับพี่น้องครับพอดีมื้อนี้ผมแวะมาจังหวัดหนองคายอำเภอสระไคนะครับอีกจะน้อยจะเข้าไปอุดรนะครับ ไปอุดร มีธุระอยู่ห้องอัดจักหน้อยหนึ่ง พอแล้วพอแล้วสำนัน ซุมือขายกับไปน้องน้ำตาลวะ
ครับ
ซุมือนี้น้องม้วนบ่มีความหมายแล้วมันบ่เฮ้แม่นบ่แม่นบ่
ครับ
โอ้ยครับป๊าดตอบแบบว่าญาติเขาเสียโอเสียใจคักนี่เดียวมนุษย์ใจหินหลีตัวคู่ยักษ์นี่แหม
ถ้าบอกไปได้ก็เอามีดมาแทงกันตายซะ
นานถ้าสิประหักประหารน้ำใจกันปานนั้นน่ะเอามีดมาแทงเขาเลยเฮ้ยมักหนาบ่สอยตัวมัวนี่แหมหลายใจคือเขาวายนี่ตัวคู่ยักษ์นี่น้องพอแล้ว ไม่ชอบนมเท่าไหร่มาส่งมา เออทั้งหมดเป็นจังบาทไปเอาอะไรมึงเอา
100
เป็นจังบาท
100
ฮะ
100
เป็นจังบาททั้งหมด
ทั้งเบิด
เออจักบาท ผมสิสแกนถือครับ
อันนั้น9 บาท อันนี้
10 บาท
10 บาท
เป็น15 บาท เป็นเท่าไหร่เอา
ฮะ
อันนั้น20 บาท
อืม
20 บาทสองคน อันนี้10 บาท
10 บาท
ของผมเราอยากผมจะถามมึงว่าเป็นจักบาท
เนี่ย
เออ เป็นจักบาทเนาะ
50 บาท
พี่น้องครับ ได้ยินแล้วเนาะครับเนาะเอากูกับสิปิดคลิปเพื่อนแล้ววะ <laughs> หัวแบบเราจะเอาย่างไปบอกน้องม้วนนะลืมบ่ายซะไปย่างไปบอกให้เข้าไป
10 บาทครับ
ไปย่างไปบอกใกล้ๆให้เขาได้ยินกับหูนั่นละบอกแล้วสาวมนจะรักคนข้างเดียวจำไว้
ไม่ยังสิมา
บอกซะหรือบ่ายซะบอกซะ
10 บาทครับ
โอ้ย ใจเด้บ่แม่นสิแม่นเสือกเสียเอามีดตัดเด้อขาดเด้แม่
เออ